ปัจจัยสำคัญของความเสื่อมคือการบีบเข้าไปในข้อต่อตรงนี้ครับสีฟ้านะครับเรียกว่า cartilage ระหว่างข้อต่อบนและข้อต่อล่างคือกระดูกบน femur หรือกระดูกต้นขาและกระดูกล่างคือกระดูก tibia หรือกระดูกหน้าแข้งนะครับเมื่อมีแรงบีบแรงเบียดแรงอัดซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยก็เกิดความสึกความหรอความเสื่อมเหมือนรถยนต์เนี่ยถ้าเราบรรทุกหนักๆมันก็จะสึกง่ายประมาณนี้ครับงั้นกิจกรรมที่ทำให้เกิดแรงเบียดเยอะคือกิจกรรมที่งอเข่าเยอะๆแบบนี้นะครับยิ่งงอเยอะยิ่งเบียดเยอะทั้งนั้นถ้าเกิดกิจกรรมอะไรที่งอเข่าเกิน 90 องศาคือมีการเบียดเยอะครับ หลายอย่างเลยนะครับลองค่อยๆคิดดูนะครับครับก็คือกิจกรรมที่ต้องไม่มีการเบียดข้อเข่าเยอะๆมากๆในการงอเข่าเยอะๆเกิน 90 องศานะครับงั้นกิจกรรมอะไรที่ต้องจำเป็นต้องงอเข่าเยอะๆก็อย่าให้งอเกิน 90 องศา และถ้าเกิดจะงอเยอะก็อย่ามีน้ำหนักแบกตัว ที่จะเจอบ่อยคือพวกเล่นสควอตและงอเข่าเยอะด้วยแบกน้ำหนักด้วยนะครับก็ยิ่งเบียดหนักเข้าไปใหญ่ครับก็เลี่ยงกิจกรรมนั้นนะครับนั้นเราต้องรู้ว่าเราทำสควอตเพื่ออะไร ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อที่ก้นนะครับก็มีท่าอื่นที่สร้างกล้ามเนื้อก้นได้และที่จะช่วยคือสร้างกล้ามเนื้อที่ต้นขานะครับทำท่าบริหารเข่านะครับที่ผมสอนในคลิปไปดูได้เลยนะครับใน Google นะครับ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม